สวัสดีครับพี่โอ๊ตครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเซียนมอเตอร์ไซค์นะครับ เจอหน้ากันทีไรก็มีรถสวยมาอวดเพื่อนๆกันอีกเช่นเคย และคันนี้ XMAX ของพี่โอ๊ตวางคอนเซ็ปต์ยังไงอะพี่
ชอบลายครับ
ชอบลาย
ครับ
เอาลายแบบนี้ไอเดียแบบนี้มาจากไหนพี่
ไอ้พวกที่สักสักหลังญี่ปุ่นนะฮะ
อ๋อ เอามาจากงานสักเนี่ยนะ
ใช่ครับ งานมือนะครับ paint
งาน อันนี้
paint
งาน paint มือด้วย
paint ใช่ครับ
อยากอยากจะบอกจริงๆเลยว่าโคตรเนียนอะ
ใช่
เนียนมากคือไม่ไม่สะดุดเลยนะ
รูปไม่รู้เรื่องเลยฮะอ่า
อันนี้ไม่ได้โม้เลยเนี่ยของจริงเนี่ย
อ่าฮะ
คือลูบไปไม่มีสะดุดน่ะ
ใช่
โหพี่แค่ชุดสีนี้ทำจากที่ไหนอะ
<laughs> ช่างเก่ง พวกกันครับ
พวกกันโหพี่โคตรเนียนอะ ทำแบบ ไม่มีผิวแบบคลื่นอะ
เนียนเลยเนี่ย
ชุดสีเท่าไหร่อะ
<laughs> หมื่นหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งโอ้โคตรคุ้มอะ
ถูกไหมครับผมว่าถูกนะกับงาน
โคตรคุ้มเลยถ้างานถ้างานแบบนี้นะ
อ่า ใช่
แล้วต้องบอกเลย ลายโคตรยากอะ
ใช่
ลายแม่งแบบ
<laughs> ก่อนหน้านี้เป็นลายหมวกพี่ แต่มันมันมันทำกันเยอะแล้ว
เหรอ
ใช่
โอ้โหแค่เจอลายผมก็ปวดหัวเนี่ยสองหมื่นผมยัง
<laughs>
ถ้าถ้ามองด้วยตานะตีราคาไปสองหมื่นเลยแค่ชุดสีอ่ะ
ครับ
อ่ะนอกจากชุดสีแล้ว เราเพิ่มเติมในจุดไหนบ้างอ่ะอย่างล้อ
ทุกจุด ล้อ เอ็ม เอฟ แซด ครับ
ครับผม มาแบบเงาเงาหล่อๆสีทองเลยนะ
ใช่ อ่าฮะ
คือเราต้องการคุมโทนให้รถมันเป็นสีนี้อยู่แล้วอ่ะพี่
ล้อล้อผมว่ามันใส่ ชุดสีชุดสีเนี่ยคือผมใส่ทุกสี
ครับ
แต่คืออะไรผมจะเน้นชมพูม่วง
ครับ
อ่านั่นเนี่ยคือสีเนี่ยมันได้กันทุกสีผมว่าใช่
อ๋อ ทุกสี โอ้โหมันมันเลยแบบ มันมันเลยแต่งรถได้ง่าย
ใช่ครับคือมี
ไม่
อะไรเหลือด้วยครับ
อะไรเลย
<laughs> เหลือจากลูกค้าคันนู้นคันนี้ก็จับใส่เลย
เอาละ โอ้โห ชิวก็ชิวแต่ง
ครับ
นะครับชิวแต่งนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นชุด บนเนี่ย
ครับ
งานคาร์บอนอีกเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็แต่งหล่อด้วยชุดน็อตน็อตจากที่ไหน
ไทเทไฟท้อครับ
เหรอครับ
ใช่
อ๋อก็ใช้เป็นสีม่วงให้มันให้มันคุมโทนกับตัวสีรถอยู่เนาะ
ครับ จีเด็ด
อืมนะครับแล้วปั๊มเอง ปั๊มเบมโบอีกเหมือนกันนะครับนี่ตัวอิตาลี
ครับผม ครับอิตาลีธรรมดาครับ
นะฮะแล้วปั๊มล่างอะพี่
เอ็ม ห้าสิบ
โอ้โห แล้วก็นอกจากนั้นนะตัวปั๊มเองเขาก็ยังมีแบบ
ดักลม
ตัวเขาเรียกแอร์ air duct นิดนึงนะคล้ายๆ
อ่า นะฮะ คาร์บอน
MotoGP เหมือนกัน
ลายเดียวกับเบาะฮะ
ลายลายเดียวกับเบาะอีกเหมือนกันคุมโทนกันมาเลยนะครับนัดกันมาเลยนะครับแต่วางไว้คืออันนี้วางไว้ให้หล่อๆอันนี้ผมขอจับหน่อยครับ
<laughs> ครับ ครับผม
อ๋อมันก็ระบายความร้อนได้นี่
ระบายได้จริงครับ
เออผมนึกว่าเป็นตัวปิดหลังไว้ก็คือมีมีตัวรูระบายอากาศออกมาเลยที่จะระบายความร้อนตัวปั๊มด้วย
ครับ ใช่ ครับ
นะครับอ๋อ ตัวจานนี่งาน
ซันสตาร์ครับ
อ๋อซันสตาร์นะครับซันสตาร์
ครับ
ตัวเบาะเองถามจริงพี่ งานเนี้ยผมว่าไม่เน้นสบายแล้วแหละเน้นซิ่ง
เน้น เน้นโชว์อย่างเดียวครับ
เน้นซิ่ง
<laughs>
<laughs> ตัวเบาะนี่ทำจากที่ไหนอะไรยังไงพี่
พีเจ พีเจกลาด
เหรอ
อ่าพวกกันเหมือนกัน
พวกกันเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ถ้าเป็นสายซิ่งอ่ะก็เห็นตรงนี้ก็ ค่อนข้างก็เยอะเหมือนกัน
ครับผม
นะครับตัวปั๊มหลัง
ปักข้าง
ปรับข้างนะครับ
ครับ
ปรับข้างแล้วก็ตัวสายถักกดเร็วอีกหนึ่งชุดด้วย
ใช่ครับ
วางไว้นะฮะ โช้คหลัง
โอลินสามจุด
Öhlins สามจุดอีกเหมือนกันปรับเต็มเต็มเต็ม
ครับ ครับ
max ของเขาเลยนะครับชุดท่องาน
เอฟ จี ไทเทเนียมไฟทอล์กอะครับ
อ๋อเหรอครับ
อ่า พวกกัน
พวกกันอีกเหมือนกันพี่พวกเยอะ <laughs> พี่พวกเยอะเกิน
ครับ <laughs> ลายสั่งทำไม่มีไม่มีขายครับ
หลายสั่งครับ อืมแล้วตัวสวิงงามนี่ก็งาน
คามุอิ ซีนซีครับ
ชุดแข็ง
ครับ
ก็ทำลายเข้ากับตัว body ของตัวรถอีกเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ ในตัวเครื่องยนต์มีการไล่ step อะไรไหมพี่ไหมพี่
ลูกเดิมกำลังอัด
ลูกเดิมกำลังอัดนะครับก็คือเป็นลูกเดิมนี่แหละแต่อาจจะแบบเพิ่มหัวนูนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็อุ้ยขนาดขาตั้งนี่ยังเล่นชุดลุงเลยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โหพี่ครับผมเกิดกิเลสอยากฟังเสียงแล้วพี่
ครับ ได้ครับ
รบกวนพี่โอ๊ตนิดนึงครับ มาฟังเสียงกัน อ่า อันนี้แบบเสียงเขามานุ่มๆเสียงเขานุ่มๆหน่อย อ่าคันนี้ XMAX ตัวใหม่พี่จะเปิดเพลงให้ผมฟังด้วยเหรอ
เบิ้ลครับ
อ่า เสียงจะนุ่มๆหน่อยนะครับ ถ้าขี่อย่างนี้ก็กำลังดีนะถ้าขี่ในเมืองอ่ะ ครับ มาโอเค พอให้ฟังพอได้เห็นอารมณ์ของเครื่องยนต์ว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหพี่โอ๊ตครับเบ็ดเสร็จแล้วคันนี้ก็น่าจะซื้อรถ XMAX ได้อีกหนึ่งคันนะครับ
ประมาณนั้นครับ
<laughs> จริงๆรายละเอียดจริงๆมากมีมีมากกว่านั้นนะครับอันนี้เราเราพอให้ได้เห็นภาพรวมว่าพี่โอ๊ตเขามีการตกแต่งออกมายังไงในอนาคตจะมีการปรับเปลี่ยนสีไหม
ครับ เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนแล้วครับ
อันนี้อันนี้ชุดที่สอง
ชุดที่สอง
ใช่ครับ
โอ้โหพี่ขยันเปลี่ยนเหลือเกิน
ชุดแรกงานที่แล้ว
ครับผมว่าเหมือนเคยเหมือนเคยเห็นรถพี่โอ๊ตอยู่
สีฟ้า
ครับเหมือนเคยเห็นอยู่
ครั้งที่แล้วที่อ่างศิลาครับ
ใช่ไหม
อ่า
เหมือนเคยเห็นอยู่คุ้นๆผ่านเหมือนผ่านตาแต่ตอนนี้มาเวอร์ชั่นใหม่เลย
อ่า
ในงานหน้าก็อาจจะเจออาจจะเจออีกเวอร์ชันหนึ่งก็ได้โอ้โหต้องลายใหม่อีกไม่เป็นไรพวกเยอะ
<laughs> ต้องลายใหม่ครับ <laughs>
<laughs> โอเคครับเป็นรถของพี่โอ๊ตที่เอามาให้เพื่อนๆชาวซีมอไซค์ได้ชมกันอีกแล้วต้องบอกว่า ขอขอบคุณพี่โอ๊ตมากเลยที่เอารถมาให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้ครับ
ครับผม ได้ครับ